สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเผ่าธาราอีซูซุนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ไปรู้จักกับเจ้า ISUZU ELF NLR Lite กันแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกับรุ่นพี่ของ NLR Lite นะครับ ก็คือคันที่อยู่ด้านหลังของผมนี่เอง ISUZU ELF NLR 130 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยก็เป็นรถตระกูลสี่ล้อกลางเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการใช้งานที่คุ้มค่าไม่ต่างจาก NLR Lite เลยนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกับเจ้า NLR 130 เราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ รถบรรทุก4ล้อกลาง ISUZU ELF NLR 130 นั้นก็ยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่นะฮะ ก็คือจดทะเบียนป้ายปิกอัพได้ ไม่ต้องเปลี่ยนใบขับขี่ สามารถใช้ใบขับขี่รถยนต์ทั่วไปได้ ลูกค้าก็จะหาคนขับได้ง่ายนะครับ และยังสามารถวิ่งขนส่งเข้าในเขตเมืองโดยไม่ติดเวลานะครับ ส่งของให้ลูกค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เครื่องยนต์ของ ISUZU ELF NLR 130 นั้นเป็นเครื่องยนต์รหัส 4JJ1 E3N ความจุ 3,000 cc 4 สูบใช้ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail Direct Injection Turbo Intercooler มีแรงม้าทั้งหมด 130 แรงม้า เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งที่มีประสิทธิภาพมากๆครับ ทั้งในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ ความทนทาน และที่สำคัญที่สุดคือการประหยัดน้ำมันแบบสูงสุด จนทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้ถูกนำไปใช้ในรถบรรทุก 6 ล้อ ISUZU รุ่น NMR อีกด้วย เครื่องยนต์ของเจ้า NMR 130 ตัวนี้ให้กำลังฉุดลากที่กว้างมากครับ คือตั้งแต่ 1,600 รอบจนถึง 2,600 รอบ รถบรรทุก 4 ล้อกลาง ISUZU NLR 130 จึงมีกำลังฉุดลากที่ต่อเนื่องรอบไม่ตก ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ ทำให้ผู้ขับขี่มีสมาธิในการขับมากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น และมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาเรามาดูที่เกียร์กันบ้างดีกว่าครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเกียร์ของ4ล้อกลาง NLR 130 นั้น เป็นเกียร์ตัวเดียวกับที่ใช้รถบรรทุก 6 ล้อรุ่น NMR ด้วยนะครับ เรื่องของความแข็งแกร่งทนทานหายห่วงแน่นอน มั่นใจได้เลยนะครับ เกียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ของ ISUZU เองในรหัส MYY 5T 5 เกียร์เดินหน้าพร้อม Overdrive ที่เกียร์ 5 จุดเด่นของเกียร์รุ่นนี้ก็คือมีความแข็งแกร่งทนทาน และช่วยให้รถมีความประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ยิ่งรถประหยัดน้ำมันมากเท่าไหร่กำไรของท่านก็จะเพิ่มมากขึ้นตาม ขอแอบกระซิบนิดนึงนะครับ ว่าเกียร์รุ่นนี้เนี่ยมันดีมากๆ ดีถึงขนาดที่ว่าคู่แข่งของเราเนี่ยยังเอาไปใช้กับรถของเขาด้วยครับ เรามาต่อกันที่ช่วงล่างเลยนะครับ เริ่มที่ด้านหลังก่อนเลย เพลาหลังเป็นแบบเพลาลอยและแชสซีขนาดใหญ่ แข็งแกร่งทนทานตามแบบฉบับรถบรรทุก ระบบกันสะเทือนเป็นแบบแหนบพร้อมโช้คอัพทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนนั่นเอง ช่วงล่างด้านหน้าของ 4 ล้อกลาง ISUZU NLR 130 รวมทั้ง NLR Lite จะติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยแบบ Active Safety หรือระบบความปลอดภัยป้องกันก่อนการเกิดอุบัติเหตุ ทาง ISUZU ได้ติดตั้งเหล็กกันโคลงด้านหน้าขนาดใหญ่เข้าไป เพื่อให้เข้าโค้งได้ดีขึ้น และทำให้รถยึดเกาะถนนมากขึ้น ป้องกันการเกิดอาการสะบัดการเสียอาการ ทำให้การขับขี่มีความปลอดภัย และผู้ขับขี่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังติดตั้งโช้คอัพกันสะบัดเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัว เพื่อให้พวงมาลัยนิ่งขึ้นทำให้ควบคุมรถได้ง่าย และสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ล้อของ NLR 130 นี้จะเป็นล้อแบบรถบรรทุกขนาดใหญ่ ใช้กระทะล้อขอบ 16 น็อตล้อ 6 ตัว พร้อมกับยางเรเดียนแบบมียางในขนาด 700 R16 เทียบเท่ากับยางที่เสริมผ้าใบถึง 16 ชั้น เพื่อการรับน้ำหนักได้มากขึ้น ระบบเบรกของ NLR 130 นี้เป็นระบบเบรกแบบไฮดรอลิก พร้อมหม้อลมช่วยแบบสุญญากาศขนาดใหญ่ สามารถหยุดรถที่บรรทุกของหนักๆได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ มาพร้อมกับเบรกไอเสียหรือเบรกช่วยแบบรถบรรทุกขนาดใหญ่ ทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยคือ ช่วยยืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ช่วยลดค่าใช้จ่ายของการเปลี่ยนผ้าเบรกได้อีกด้วยครับ หลังจากที่เราดูภายนอกแล้วเนี่ย เราเข้ามาดูภายในรถกันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าทาง ISUZU เนี่ยทำห้องโดยสารออกมาเพื่อเอาใจผู้ขับขี่โดยเฉพาะจะมีอะไรเจ๋งๆบ้าง เราไปดูกันเลยนะฮะ วงพวงมาลัยขนาดใหญ่จับกระชับมือปรับได้4ทิศทาง ช่วยให้บังคับรถได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยด้านคนขับ ทำงานร่วมกับเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ ขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าอุปกรณ์ในรถที่ผมไม่อยากให้ใช้งานมากที่สุด ก็คือถุงลมนิรภัยตัวนี้แหละครับ อย่าไปใช้มันเลยนะครับ ขับรถกันด้วยความปลอดภัยไม่ประมาทนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์มองง่ายสะดวกชัดเจนทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ทาง ISUZU ได้ติดตั้งกระจกไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อกประตูทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งจากโรงงาน เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ขับขี่ด้วย ระบบความบันเทิงแบบจัดเต็มครบครัน ด้วยเครื่องเล่น CD MP3 พร้อมช่องเสียบ USB ฟังเพลงกันให้เพลิดเพลินตลอดการขับขี่เลยครับ ระบบแอร์แบบ Full Mode Control ปรับระบบหมุนเวียนอากาศภายในรถได้ถึง 6 ทิศทาง เย็นเฉียบ เย็นเร็ว เพื่อมาสู้กับอากาศร้อนแบบโคตรๆของประเทศไทยโดยเฉพาะครับ รถบรรทุก4ล้อกลาง NLR นั้น สามารถต่อตัวถังได้หลากหลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้แห้ง กระบะบรรทุก พื้นเรียบ ถ้าอยากต่อแบบไหนจะนำไปขนส่งสินค้าอะไร ผมยินดีให้คำแนะนำครับ เพื่อความเหมาะสมและความคุ้มค่ากับธุรกิจของท่านอย่างสูงสุด เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้ไปรู้จักกับเจ้า ISUZU ELF NLR 130 กันแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะเปรียบเทียบความคุ้มค่านะครับ ระหว่างใช้รถคันนี้เนี่ยกับรถปิกอัพให้ดูนะครับ ว่ามันมีความคุ้มค่ามากกว่ายังไง เรามาดูเรื่องของคนขับกันก่อนนะครับ ISUZU ELF NLR 1 คัน เทียบเท่ากับรถปิกอัพ 2 คัน ถ้าท่านใช้รถปิกอัพ 2 คันเนี่ยท่านก็ใช้คนขับถึง 2 คนใช่ไหมครับ สมมุติว่าท่านจ้างคนขับเนี่ยเดือนละ 10,000 บาทนะครับ ท่านก็จะใช้ค่าใช้จ่ายในส่วนของคนขับทั้งหมด 20,000 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเปลี่ยนมาใช้รถ NLR นะครับ ท่านก็จะประหยัดค่าคนขับไป 10,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับผม 1 ปีเนี่ยก็ประหยัดไป 120,000 บาทนะครับ ผมให้อายุการใช้งานของรถคันนี้เนี่ย 10 ปีนะครับ แค่คนขับเนี่ยท่านก็จะประหยัดไปถึง 1,200,000 บาทเลยนะครับ แค่เปลี่ยนมาใช้ ISUZU 4ล้อกลาง NLR เนี่ย ท่านก็จะมีเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มมากขึ้นถึง 1,200,000 บาทเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของการผ่อนรถนะครับ การผ่อนรถเนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยอยู่ใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยผ่อนรถปิกอัพ2คันเนี่ย ท่านต้องเสียดอกเบี้ยเนี่ยถึง 2 เท่านะครับ ถ้าเกิดท่านเปลี่ยนมาใช้รถ NLR แล้วเนี่ย ท่านจะเสียดอกเบี้ยแค่ 1 เท่าเท่านั้นเองครับ เท่ากับท่านเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนของดอกเบี้ยไปถึง 50% เลย เรามาดูความคุ้มค่าในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าท่านใช้รถปิกอัพเนี่ย ท่านก็ต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงถึง 2 คันใช่ไหมครับ ถ้าเปลี่ยนมาใช้4ล้อกลาง NLR แล้วเนี่ย ก็จะเหลือเติมแค่คันเดียว เท่ากับว่าท่านเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยไปถึงครึ่งหนึ่งเลยครับ ไหนจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของการซ่อมบำรุงการดูแลรักษารถประกันชั้นหนึ่งต่อภาษีประจำปี ถ้าท่านเปลี่ยนมาใช้ ISUZU 4ล้อกลาง NLR แล้วเนี่ย ท่านจะประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆที่ผมพูดไปเนี่ยไปอีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แค่เพียงท่านเนี่ยเปลี่ยนมาใช้4ล้อกลาง ISUZU NLR เนี่ย ท่านก็จะประหยัดคุ้มค่าและมีกำไรเพิ่มขึ้นอีก 1 เท่าในทุกๆเดือนเลยนะครับ มันไม่แปลกเลยใช่ไหมครับ ที่ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยเปลี่ยนจากรถปิกอัพเนี่ยมาใช้ ELF NLR คันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยมีอะไรสงสัยนะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ